ยันตุ โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโย โหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัล เกสิเสปทเวโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธ นังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาภาตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมัง จากรรมังปทักขินังปทักขินัง กัมมังปณิเทเตปทักขินาปทักขินานิกตวาน พันตเท ปทักขิเน สาธุเป็นภาพมงคลอย่างยิ่งนะครับ โอ้เรียกว่าสุดๆนะ ญาติโยมนะรับน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อ หลวงพ่อพระครูประโชติ ปุญญาภรณ์หลวงพ่อประทวนพร้อมทั้งได้รับความเมตตานุเคราะห์ ขอ ขอ ก่อนที่เข้าร่วมพิธีมีทั้งหมดถึงผู้รูปที่นั่งปลุกเสกข้างบนนั้นแปดรูปคุณโยมนั่งอธิษฐานจิตเบื้องล่างองค์เอกอีกสองคุณโยม <laughs> มหานาคอีกสี่นับออเดอร์ <laughs> ตอนนี้หลวงพ่อพระมหาเถรานุเถระจากได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระวิมล ศาสนวิเทศหลวงพ่อพระครูอุดมธรรมปฏิภาณหลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิเทศหลวงพ่อพระครู สุนทร ดูอยู่เบื้องหลังหลวงพ่อพระมหาเถระเมตตาต่อวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเบื้องต้นในนามของคณะสงฆ์วัดพุทธพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์พระมหาจำเริญเขมวีโรน้อมกราบขอบพระคุณในความเมตตานะครับญาติโยมทั้งหลายพิธีนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะ โยมยังจะต้องรับพรอีกนะถึงจะสำเร็จเสร็จสิ้นจะได้เมตตาเป็นประธานในการดับเทียนชัยหลังจากนั้นญาติโยมจะได้เรียบร้อยนะคุณโยม คุณโยมมาวันนี้ใครอยากจะเป็นเศรษฐี ใครอยากจะเป็นเศรษฐี โอ้สาธุคอยได้เป็นเศรษฐีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประโชติปุญญาภรณ์ได้ประพรมน้ำ พุทธมนต์แก่ศิษยานุศิษย์พุทธบริษัทที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษก วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเสร็จเรียบร้อยก็ได้ขอเมตตา ได้เข้ามานั่งยัง ด้านอาสงฆ์เพื่อที่จะได้
นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวราเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคาระนาทิเมสรณังอัญ โมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคารังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคารัง นาคาตยาคโปตานาปาปะกหานิวารณาปริตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสาอุปัฏฐเวนาคาตยาคโปตา คหานิวารณาปริตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนาคาตยาคโปตานังปาปะคหานิวารณา ปริตตาสา นุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัฏฐเว
สาธุสาธุ ในลำดับต่อจากนี้นะคุณโยมทั้งที่อาตมาจะอาตมาภาพจะเชิญขึ้นมาแปดคนก่อน ที่นั่งอยู่แถวหน้านะโยมใครที่ยังไม่ได้ถวายนะแปดคนนะโยม ขอ โอ้คุกเข่า คุกเข่ายกสองมือนะประเคนพระคุณเจ้าด้วยความนอบน้อมพร้อมหรือยังข้างหลัง บ่ต้องฝากแล้วอีแม่ถ่ายอยู่ หนึ่งสองสามโยมสาธุดังๆพร้อมกันหนึ่งสองสามสาธุ อ่าส ธุ โอ้ลูกศิษย์หลวงพ่ออ้าวหกคนหกท่านพร้อมยก อ่ายกประนมมืออธิษฐานโยมที่เหลือประนมมือเด้อเอาสาธุ สาธุ ไอโยมนะอย่าเพิ่งสาธุศิษย์หลวงพ่อเอ้ยหลายคนเนาะ เอาผู้หนึ่งมามาสองคุณโยมมาสอง เอ่อขอถวายหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็จะตั้งใจพูดผู้ฟังก็ตั้งใจฟังเด้จะไปสิเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวขอน้อมกราบพระรัตนาท่านอาจารย์พระมหาจำเริญ
วันไหนๆก็ไม่ดี เท่าวันนี้ เมื่อวานดีก็ผ่านไปไม่กลับหวน พรุ่งนี้ดี ยังไม่มาอย่าคร่ำครวญ วันนี้ล้วน เป็นวันดี ที่ควร จดจำ
ถวายทั้งถาดใหญ่นี่แหละ ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะที่ให้ลูกๆได้เข้าพิธีด้วยเจ้าค่ะสา
ไม่มีคนร่วมเลยเหรอ
เอาใครจะร่วมเชิญนะคะใครจะร่วมเชิญค่ะเพราะเราเอาพุทธาภิเษกใส่แล้ว
เอามา
จัด จะได้ใส่เลยนะคะต่อต่อรับต่อบุญค่ะ
นิมนต์มาแล้วเดินนิมนต์เดินรับบิณฑบาตเลยครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาโยม ลาพระรัตนตรัยพร้อมกันเดินถึงจะเป็นอาเสก ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ผู้สาธุให้ลำนำเรื่อยๆเบิดหูทุกคนโยมอย่าเพิ่งกลับบ้านเด้อใครอยู่วันนี้จะได้ของแจกนะโยมแจกเฉพาะวันนี้ด้วยนะกิติชัยคิตตี้ อาคาปัญโยของเรานะพร้อมทั้งท่านพระอาจารย์ พระมหา
เอาโยมเด้อค่อยๆเลี้ยงมาค่อยๆเลี้ยงมาขอขอขออนุญาตครับหลวงพ่อวัดไผ่ตันให้อนุโมทนาร่วมกันโยมที่ไหว้ครูนะศิษย์ทุกคนต้องมีครูหากศิษย์คนใดไม่มีครูถือว่า บ่แม่นศิษย์ หากศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มีพิษญาติโยมใส่คนละห้าบาทสิบบาทมาถวายขันครูมหานาคจำนวนทั้งสิ้นสี่ร้อยสี่สิบยูโร สา สี่สี่ศูนย์เด้อ ยอดยอดยอด อ่าแล้วก็ทั้งสี่ร้อยสี่สิบยูโรถวายมหานาคนี่ท่านไม่รับเลยโยมถวายเข้าวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมทั้งหมดเลยสาธุ โอ้ไม่ธรรมดาเด้เห็นไหมทุกรูปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระฆราวาสญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันจริงๆคุณโยม โอ้น้องเคน เดี๋ยวชวนน้องๆมาถ่ายรูปข้างหน้ากันด้วย อยู่กับหลวงพ่อแล้ว ใครจะกล่าวข้าเกินกว่าคำว่าอนุโมทนาขอบคุณนะคุณโยมจังแมนเป็นบุญหลายสายเงาจังได้มาพอกันเด้ ญาติโยมที่ทำบุญก็จะทำจนเกินไปเด้อเหลือไว้ค่ารถกลับบ้านเนี่ยเด้อ เออเป็นห่วง